สวัสดีค่ะเภสัชอั๋นนะคะ ในสถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากหน้ากากอนามัยแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่เราจะต้องพกติดตัวไปไหนมาไหนด้วย แต่ว่าการใช้เจลแอลกอฮอล์ที่มีประสิทธิภาพก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ที่จะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้ เราจะทราบได้ยังไงว่าเจลแอลกอฮอล์ที่เราใช้อยู่มีประสิทธิภาพไหม เราก็คือ1เลยแล้วก็คือเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้าไปในเว็บของอย.เลยค่ะ เพื่อตรวจสอบว่าเจลแอลกอฮอล์ที่เราใช้อยู่มีเลขจดแจ้งหรือเปล่า ขั้นตอนที่2ก็คือเรามาทดสอบง่ายๆที่บ้านโดยใช้น้ำส้มสายชูแล้วก็ด่างทับทิมในการทดสอบ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทดสอบกันนะคะ
วิธีการทดสอบนะคะง่ายๆก็คือส่วนประกอบก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็มีด่างทับทิม แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ที่เราจะทดสอบนะคะ เมื่อเราผสมน้ำส้มสายชูกับด่างทับทิมนะคะ ก็จะได้สารละลายสีม่วงแดงนะคะ อันนี้คือพร้อมนำไปทดสอบได้ ก็คืออัตราส่วนในการผสมก็คือ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนชากับด่างทับทิมประมาณ 2 เกล็ดนะคะ จะได้สารละลายสีม่วงแดงประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนการทดสอบนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่เราต้องการทดสอบ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นน้ำเปล่านะคะ เพื่อทดสอบ เปรียบเทียบกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำส่วนผสมของน้ำส้มสายชูและด่างทับทิมที่เป็นสี ม่วงแดงนะคะ หยดลงไปใน ตัวที่เราต้องการทดสอบนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีเนาะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่ผสมกันไปแล้วประมาณ 15 นาทีนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่เป็นเจลแอลกอฮอล์ จะเปลี่ยนเป็น สีม่วงแดงจะหายไปนะคะ กลายเป็นสีออกน้ำตาลนะ แปลว่าตัวนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมของเอทานอล ซึ่งค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ
เราก็รู้วิธีการทดสอบเจลแอลกอฮอล์ไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ที่นำความรู้เรื่องการทดสอบเจลแอลกอฮอล์ง่ายๆมาให้เราได้รับรู้กันนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนาะ ถ้าเราอยู่บ้านเราก็สามารถฆ่าเชื้อได้โดยการล้างมือบ่อยๆนะคะ ฟอกสบู่ประมาณ 20 วินาทีก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้แล้วโดยที่ไม่ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์เนาะ เจลแอลกอฮอล์เราก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากเภสัชอั๋น สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ